สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ประเทศไทยและคนอินเดียมีความแนบแน่นมาตั้งนานแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้มี Facebook ของผู้ชายที่ชื่อว่าบากัสอาดี โดยได้ถามคำถามว่า ทำไมคนไทยถึงรักคนอินเดีย คราวนี้เรามาฟังกันดูค่ะว่าแต่ละคนเขาจะคิดอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ซึ่งมีทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่เข้ามาตอบค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรก ใครบอกว่าพวกเราที่เหลือไม่ชอบอินเดีย พวกเราชาวมาเลเซียไม่ได้ล้อเลียนอินเดีย พวกเราจำนวนมากดูหนังฮินดูสตานี ดังนั้นแม้แต่เสื้อผ้าอินเดียที่หรูหรา และชอบอาหารอินเดีย อาจจะมีไม่กี่คนที่ไปอินเดียในวันหยุด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะล้อเลียนอินเดีย คอมเมนต์ต่อมา เรารักอินเดีย จริงๆ แล้วมันเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของการเดินทางในฝันของฉัน ฉันรักอาหารและวัฒนธรรมอินเดีย คอมเมนต์ต่อมา คนอินโดนีเซียรักอินเดีย เรากำลังตกหลุมรักหนังอินเดียและคนดัง คอมเมนต์ต่อมา ใครล้อเลียนอินเดีย ชาวอินโดนีเซียหลายคนชอบเพลงและภาพยนตร์บอลิวูด จาวา และเกาะสุมาตรา แชร์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมกับอินเดียในอดีต คอมเมนต์ต่อมา ฉันมาจากเวียดนามและฉันก็รักอินเดีย คอมเมนต์ต่อมา ในช่วงสงครามเวียดนามกับสหรัฐอเมริกา ชาวอินเดียช่วยเวียดนามมาก และประเทศไทยจ้างทหารรับจ้างสำหรับสหรัฐอเมริกาและเช่าฐานทัพเพื่อให้ได้เงินลงทุนในการพัฒนาประเทศ คอมเมนต์ต่อมา ชื่อจริงของคนไทยเป็นภาษาบาลีและสันสกฤต คอมเมนต์ต่อมา คนเวียดนามไม่ล้อเลียนคนอินเดีย คอมเมนต์ต่อมา วัฒนธรรมและความเชื่อทางศาสนาและอาหารของไทยจำนวนมากมีประวัติศาสตร์ร่วมกันกับอนุทวีปอินเดีย คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าพวกคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับอินเดีย แต่ในฐานะคนไทยฉันชอบซีรีส์อินเดียมาก คอมเมนต์ต่อมา ฟิลิปปินส์รักอินเดีย มีคนอินเดียจำนวนมากที่นี่ในฟิลิปปินส์ บางคนมีภรรยาเป็นชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมา มีชาวอินเดียจำนวนมากที่นี่ในฟิลิปปินส์ และเราไม่ล้อเลียนพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา เรารักอินเดีย ส่งความรักจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา เพราะเรารักแกง และเราขอบคุณคนอินเดียมากที่แบ่งปันแกงกับเราจากคนไทย คอมเมนต์ต่อมา สำหรับประเทศไทยคุณต้องรักอินเดียสุดหัวใจ เพราะอินเดียคือผู้มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของคุณ คอมเมนต์ต่อมา ทำไมคนเอเชียบางคนถึงเย้ยหยันอินเดีย เช่นปากีสถาน จีน เป็นต้น คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยมีศาสนาพุทธเป็นที่ยึดเหนี่ยวมาตั้งนานแล้ว แม้ว่าบางครั้งคนอินเดียจะนับถือศาสนาอื่นก็ตาม แต่ทุกคนก็ยังรักกัน คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีใครเย้ยหยันอินเดียอย่างแท้จริง เราเยาะเย้ยกันเองเพื่อความสนุก เราทุกคนต้องการให้เอเชียเติบโตอย่างแข็งแกร่งเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมา คนอินเดียหลายคนมาทำธุรกิจที่นี่ แล้วก็ถือโอกาสเที่ยวไปด้วยเลยค่ะ จากคนไทย มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เพราะไทยยอมรับเสมอว่าเรารับวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างมาจากอินเดีย และเราก็ให้เกียรติเจ้าของวัฒนธรรมเสมอ เท่าที่ดูก็ไม่มีใครล้อเลียนอินเดียนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์ทำไมคนไทยถึงรักอินเดีย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ